โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Jamesza 007นะครับเป็นช่องที่ไม่มีใครอยากดูนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ CBR250RR ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับผมชื่อพี่ อะไรนะพี่โฟก
พี่ม็อบ
พี่บ๊อบพี่ลืมตลอดเลยชื่อพี่บ๊อบอ่ะโอเคพี่บ๊อบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมก็จะมาขอรีวิวรถพี่บ๊อบหน่อยนะครับ
ได้รถเดิมๆไม่มีอะไรเลย
ว่า แล้วก็รถคันนี้ส่วนใหญ่คนเล่นเยอะไหมพี่
คนเล่นเนี่ยหลังๆอ่ะเริ่มโปรโมชั่นดีนะมี gift voucher คนก็ออกเยอะนะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่ารถพวกคลาส650หรือ500พวกเนี้ย
แล้วเกิดพวกตาม YouTube อะไรอย่างงี้มันมีรีวิวบ้างหรือยัง
ก็น่าจะมีอยู่นะก็เห็นมีหลายคนทำเลยใช่ก็บางทีก็เจอเจ้าของรถรีวิวรถตัวเองอะไรประมาณนั้นแต่ผมไม่ค่อยได้ทำส่วนมากก็มีแต่พวกเราเนี่ยติดต่อพี่มา
มีเยอะไหมพี่ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องของพวกของแต่งครับผมก็คือช่องที่แล้วเขารีวิวพวกระบบการขับขี่อะไรพวกนี้ครับ
อ่าฮะ
ผมจะมารีวิวของแต่ง
โอเค
ว่าพี่แต่งอะไรไปจากเดิมบ้างนะครับโอเคพี่ไล่เลยว่าพี่อยากจะเอาตรงไหนก่อน
เอาข้างบนก่อน
ชุดบนนะครับผม
ข้างบนเป็นเบมเบียวนะครับเป็นปั๊มเบมเบียวเบมโบนะครับ
อ๋อ แบบเบี้ยวโอเค
เบมโบRCS ตัวคอซ่านะครับแล้วก็บทไทเทเนียมตัวนี้เป็นปั๊มเบอร์17ที่เลือกปั๊มเบอร์17เพราะว่าเบอร์19ผมว่ามันแข็งไปเบอร์ 17คือเราต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกให้มัน
17
match กับปั๊มล่างด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็น
17 คือกำลังพอดี
ใช่กำลังพอดีกำลังแบบไม่แข็งมากไม่นิ่มมากแล้วก็กระปุกเมมโบตัวใหญ่กระปุกใหญ่เมมโบสีชาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นคลัตช์ TWM ตัวใหม่อันนี้ใส่กระปุกหลอกให้มัน match กัน
อ๋อนี่คือกระปุกหลื่อกเหรอ
ไม่เช อเรามาถ่ายมุมนี้ดูมันจะ match กันจริงๆเขาเรียกว่า
อ๋อ
เห็นไหมมันสวยแต่เราใส่หลอก
ใช่ใช่ใช่
ว่าเป็นคลัตช์น้ำมันจริงๆไม่ใช่คลัตช์น้ำมันนะครับ
แต่จริงมันเป็นคลัตช์สายธรรมดาใช่ไหม
จริงเป็นคลัตช์สายจริงๆผมว่าคลัตช์สายแม่งดีสุดละแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดแฮน
การแฮนด์
ด์ของ RCB มันจะทำทรงเหมือน เหมือนอะไรวะในรถสนาม MotoGP อ่ะชอบทรงมันเฉยๆสวยดี
มันดูโค้งเว้าอย่างนี้
ใช่
โอเค
แล้วก็มาเป็นสายถักฟรึบลงมาถึงข้างล่าง
นี่
ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วปล
โอ้อะไรเยอะแยะหมดเลยพี่
ดวาล์ว
อ๋อนี่คือปลดวาล์วได้
นี่ครับปลดปึ๊บเอาไว้เปลี่ยนผ้าเบรก service มันง่าย
อืม
ตัวนี้ก็
อย่างนี้นี่เอง
มันง่ายเวลาเปลี่ยนผ้าเบรก
แล้วมันแบบมันเวลาขับไปมันหลุดง่ายไหมพี่
ไม่หลุดนะเพราะว่ามันจะเป็นเดือนล็อกของมันใช่ครับ
อ๋อมันมี อ๋อเป็นแง่งเข้าไป
ใช่มันจะเป็นเดือนล็อกของมันแล้วก็ลงมาเป็นปั๊ม
นี่ปั๊ม
Brembo ตัวนี้4 ฝักซิ่งตัว ไม่แพงหรอก 1,000 6,000 7,000อะไรประมาณนี้จำไม่ได้บอกไม่ได้อย่าไม่รู้
ไม่แพงเนาะ ประมาณนั้น
แล้วก็ปลดลม
<laughs> บอกมากไม่ได้บอกมากไม่ได้
แล้วก็อะไรวะไล่ลม
ไล่ลมอ๋อไล่ลมนี่คือมันไอ้นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
แต่งเพราะ ใช่มันจะกดเอา
อ๋อจะคือตัวเก่ามันจะเป็นแบบเปิด
แบบไข อันนี้กดปุ่ม
โอเค
น้ำมันก็จะไหลแล้วก็มีชิวหน้างานไทยครับ
ชิวหน้า อันนี้งานไทย
ใช่ไม่แพงแล้วก็อุดกระจกคามุอิตัวนี้เป็นคาร์บอนตัวนี้ขายอยู่ของแต่ง250นะครับขายอยู่นะครับใครสนใจติดต่อได้นะ
อ๋อนี่คือพี่ม็อบขายเองครับ
ขายตรงเลยครับผม
นี่ <laughs> ขายตรง
แล้วก็ winglet คาร์บอน
มืดอีกแล้วอ่ะ
winglet คาร์บอน
ฝั่งนี้ได้ไหมพี่
อะไร
มันมืด
winglet คาร์บอนจะเป็นอันนี้เป็นหุ้มอันนี้เป็นหุ้มคาร์บอน
อ๋อเป็นหุ้ม
ใช่แล้วก็สติ๊กเกอร์แต่ข้างในรถก็จะมีปากแตรแต่เราไม่แกะให้ดูหรอกมีปากแตรนะครับมีปากแตรมีกองแต่งทำให้รู้สึกว่ารอบปลายเนี่ยมันพูดง่ายๆว่ารถมันไม่อั้นอ่ะน่าจะเข้าใจศัพท์นี้นะ
อืม อืม
วิ่งแล้วรถมันไม่อั้นประมาณ
ก็คือมันไหลปลาย
ไหลไปแล้วก็มาต่อฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์โยงของคามุอิตัวนี้ก็อยู่ 8,000 ผมไม่แน่ใจว่าผมแบบประมาณ 8,500 นะครับ
8,500
เป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนตัวนี้เป็นคาร์บอนแท้แล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือที่ชอบมันคือมันพับได้แล้วก็มันปรับองศาอะไรได้หมดเลยเหมือนพวกตัวพันใสอ่ะ
อืม
เหมือนแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งลักษณะแล้วก็อลูมิเนียมเกรดโอเคแล้วก็มีท่อคอฟูอันนี้ตีเองคือไม่ใช่ทำเองอะจ้างเขาทำ
อ่า อ๋ออันนี้จ้างเขาทำเนี่ยครับ
คอฟูจ้างเขาทำ
เดี๋ยวนะครับอันนี้คือรอเล่นมุกหรืออะไร
เอาฮะ
<laughs> มาดูอะไรเนี่ย
รอ ดูอยากได้ฮะ
อ๋ออยากได้เอาแล้วคันรู้ไม่เอาแล้วเหรอ
ใช่ ผมไม่มาจับผิดราคาครับ
แล้ว
<laughs>
ก็
ก็
โอเค
ท่ออาคานะครับทรง MotoGP แต่แล้วก็อะไรอย่างท้ายทะเบียนไม่ใช่ไม่ใส่นะครับหายครับ
เอาทะเบียนหาย
นะครับแจ้งไว้แล้วละ
เอาพี่เอาไปวางไว้หน้าบ้านเลยนี่มันเลยหาย
คิดอยู่ว่าวางไว้ไหนตอนนั้นเมากระท่อม
อ่ะ
แห้งมากเลยอ่ะมุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เตรียมกันมาไม่ได้เตรียมกันมา
แห้งจัด
แล้วก็ไฟเลี้ยวเราย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่เป็นไฟเลี้ยวตาแมว
ใช่เราย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไล่มาชุดหลังปั๊มหลังก็จะมีตัวตั้งโซ่หางปลาของคามุอิ
อืม
มันจะทรงคล้ายๆพวกแนว CBR 1000แล้วก็มีปั๊ม Brembo
ตอนนั้นทำไมปั๊มไม่มาอยู่ข้างล่างอะพี่
จับล่างสวยกว่าจับบนสำหรับความคิดพี่นะ
อืม
มันสวยกว่าแล้วก็
แต่ว่ามันใช้งานได้ปกติ
ปกติครับใช้งานได้ปกติอะไร
โอเค
แล้วก็ปั๊ม Brembo ปักข้างโลโก้ใหญ่ของแต่งก็มีประมาณเนี้ยเพราะว่าถามว่าทำไมของแต่งมันน้อยจังคือมันไม่ค่อยมีของแต่งขายครับ
อืม
ตอนแรกว่าจะบินไปดูของแต่งที่อินโดแต่มันติดช่วงโควิดก็เลยพักไปก่อนช่วงนี้
อ่าก็เลยไม่ได้ไปเออ
ใช่เพราะว่าจริงๆของแต่งที่นู่นน่ะถูกนะเพราะรถเขาราคารถเขาเอาถูกกว่ารถเรามากเลยนะใช่
ถูก กว่าที่นี่เยอะเลยไหมพี่
โอ้ยอยู่นู่นเคยเช็คราคามาประมาณถ้าตัว ABS อยู่ประมาณ140,000 150,000เอง
อืมแล้ว
อันนี้มา 249,000
ที่นี่ใช่ไหมพี่ประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
<laughs>
249,000 ก็โดนภาษีตีไปประมาณ100,000
อืม
หรือว่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าโดนภาษีอะไรเปล่าเพราะคันนี้มันนำเข้าจากญี่ปุ่นมันจะมี2สเปคคือสเปคอินโดกับสเปคญี่ปุ่นรถรุ่นนี้นะ
อืม โอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคพี่ขอถามอีกเรื่องนึงไอ้เอ้ยอันนี้คืออะไร
ตูดมดคาร์บอน
อันนี้ดูไปยัง
อันนี้ยัง ลืมเลย
<laughs> แล้วก็เป็นลายรถใช่ไหมพี่
แล้วก็ลายรถเน้นเรียบๆแต่เน้นเด่นสีล้อกับสีสติ๊กเกอร์เพราะว่าตอนแรกเดี๋ยวรอหลังหมดก่อนค่อยทำลายพรางวางแผนไว้ละทำลายพรางล้อเขียวสวยนะ
รอยพรางใช่ไหมพี่รอยพราง
เดี๋ยวค่อยมาชมอีกที
โอเคพี่ผมจะถามอีกเรื่องนึงไอ้ระหว่าง250ตัวเนี้ยกับพวกคลาส300ปกติอ่ะ
คลาส 300ปกติยก
มัน มันต่างกันมากไหม
ต่างกันมากไหมตัวเนี้ยอยู่ที่38แรงม้า
อ่าฮะ
38แรงม้าก็พอกับนินจา300 แต่ถ้าจะไปเทียบกับ
อืม
CBR 500 ซึ่งเขา40กว่าม้า R3 ผมไม่แน่ใจว่า42หรือ40เท่าไหร่นี่แหละซึ่งเขาแรงกว่าเราอยู่แล้วตัวเนี้ยมันจริงๆไม่ค่อยอยากให้จะเปรียบเทียบว่าคันนู้นแรงกว่าคันนี้แรงกว่าถ้าจะเอาแรงจริงไปเล่นนู่นสี่สูบเลยจบทีเดียวถูกป่ะแต่ตัวเนี้ยผมคือจากที่ผมเคยนั่งฟังแล้วก็ดูจากลักษณะคนญี่ปุ่นที่ซื้อรถที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยมี300จะมี
อืม ครับ
อะไร2 550มี400อ่ะคือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเน้น option มากกว่า CC
ออปชั่น
มากกว่า CC
อื ม
แต่ส่วนมากคนไทยส่วนมากจะเน้น CC มากกว่า option
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
อืม
ซึ่งผมซื้อคันนี้เพราะว่าผมเน้น option มากกว่า CC ใช่ครับก็เลยผมเลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องความแรงหรือว่าอะไรแต่บางคนอาจจะซีเรียสก็ถามพี่ครับรุ่นนู้นถ้าเทียบกับรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้ถ้าคือคุณต้องการรถที่แรงคุณโดดไปสี่สูบดีกว่ามันจะตอบโจทย์คุณเพราะว่าถ้าบางทีขี่กันเนี้ยแม่งรู้สึกแม่งแบบไอ้เหี้ย182ไม่พอกูเลยมันก็จะทำรู้สึกเซ็งๆผ่อนยังไม่หมดแม่งอยากเปลี่ยนรถแล้ว
อืม อืม
ถูกไหมนอกจากว่าเราไปเอารุ่นอื่น
เราต้องมีใจรักกับมันนิดนึงด้วย
ใช่แล้วต้องสนุกกับมันต้องบอกว่าสนุกกับมันตัวนี้
ใช่
option เยอะทั้งโช้ค upside down ของ Showa นะครับโช้ค upside down ของ Showa มี ram air นะครับมี ram air ตัวนี้เป็น
อืม
Throttle by Wire หรือว่าคันเร่งไฟฟ้าซึ่งในคลาส300 400 500 650ยังไม่มีเลยตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า
อืม ถ้าเกิดไอ้พวกเป็นระบบพวกนี้อยากให้ไปดูคลิปพี่โฟกนะผมพี่โฟกเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง
เคยรีวิวแล้วที่สวนลม
อ่า ใช่เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้มาให้ดูครับ
นะฮะ
มันก็ไม่ใช่รีวิวเว้ยมันเป็นการรีวิวการที่
อันนี้คือ
ทำไมเขาถึงซื้อรถคันนี้
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับ
นั่นแหละถ้าใครจะเปรียบเทียบต้องไปดูย้อนไปดูคลิปนั้นดีกว่าไม่งั้นจะยาวพูดยังไงก็ไม่จบ
ได้ ครับผม โอเคพี่ไอ้ผมขอเรื่องระบบนิดนึงมันให้อะไรมาบ้าง
มันให้อะไรมาบ้างหนึ่งให้คันเร่งไฟฟ้า
อ่ะฮะ
ให้คันเร่งไฟฟ้าให้โช้คหัวกลับของโชว่า37 มิลแกน37 มิลมีโหมดการขับขี่มี ram air แล้วก็มี หน้าปัดที่ค่อนข้างชอบนะเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่
เนี่ยนะ
นี่เอ้ยมันสวยดีไหม
นะครับ หน้าปัดสวยแล้วก็มีบอกเกียร์นู่นนี่นั่น
อืม
ใช่ครับแล้วก็มี lap นี่คือรถคันนี้สามารถจับเวลาได้ว่าเราวิ่งในสนามหนึ่งรอบเนี่ยเราวิ่งอยู่เท่าไหร่โดยที่เราไม่ต้องมากดนาฬิกาเราสามารถจับเวลาที่ตัวหน้าไมล์ได้เลย
อ๋อ เหมือนทำมันเป็นรถแข่งไงไม่รู้อ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ไม่มีไฟพาหมากรุ่นนี้ไม่มีไฟพาหมาก
อะ ไม่มีไฟผ่าหมาก
ใช่ปกติมันจะมีไฟพาหมากไฟฉุกเฉินนะอันนี้ไม่มี
อืมอันนี้ไม่มี
คือมันเหมือนเป็นแนวแบบว่าทำรถแนวรถแข่งอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่า
แล้วก็มี ram air ram air จะอยู่ฝั่งนี้ นี่อยู่ข้างในนี้ ram air
อ๋อจะอยู่ข้างในไหมพี่
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไร
นี่แหละมันมืดมี ram air แหละสองข้างใช้งานได้จริงใช่ครับแล้วก็อะไรดีอะก็อีกอย่างคือเนี่ย Made in Japan นำเข้าจากญี่ปุ่น
เออ
แล้วก็ตัวสเปคเครื่องก็โอเคนะสเปคเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างทำมาต่างจากค่ายอื่นแต่ถ้าอยากไปดูสเปคเครื่องต้องไป ดูคลิปอื่นที่เขามีข้อมูลจริงๆนี่หว่าแต่รู้ได้ว่ามันโอเคอะสเปคเครื่องรู้เนี่ยผม
เพราะอันนี้เรามาแค่
บางทีเราก็ไม่รู้มากไงใช่เราไปดู
อันนี้ผมแค่มารีวิวพวกของแต่งเฉยๆนะโอเคถ้าใครอยากดูระบบอะไรก็ลองไปดูหาคลิปอื่นดูก่อน
ใช่ครับ เยอะเลย
เยอะเลยพี่
ใช่เยอะเลยใน YouTube เพียบทั้งคนไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งอินโดรีวิวกัน
มีหมดนะครับ
มีหมดไม่เลือกเอาเลย Top Speed อยากรู้อยู่เท่าไหร่พิมพ์ไปเลยครับ Top Speed CBR 250 RR ใน YouTube นะครับไม่ต้องมาถามกับผมนะครับเพราะผมไม่กล้าขี่
อ่า <laughs>
กลัว
กลัวอยู่เลยพี่
ใช่ครับปกติก็ขี่แค่120พอแล้ว
โอเค แล้วก็จะประมาณนี้ครับรถพี่ม็อบนะไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วครับผมแต่ว่าระบบมันก็เยอะอยู่นะ สำหรับในคลาส250ผมว่าถือว่ามันเยอะอยู่
คุ้มนะแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ช่วงนี้
อันนี้ขึ้นมา2คลิปแล้วนะ
อยากได้อะอยากได้
คลิปที่แล้วก็เข้ามาแล้วล่ะ
อย่าสั่นเลยอย่าสั่นเลยต้องด่านะ ไม่ใช่คลิปกู
<laughs> อ๋อลืมเลยลืม
นี่รออยู่เนี่ยรอเสียงท่อเนี่ยมา
พี่ไม่ ได้ ลืมฟังเสียงท่อพี่
จัดเลยท่อตัวนี้เป็นคอฟูบอกก่อนเป็นคอฟูนะครับ
เป็นคอฟูนะครับ
จะค่อนข้างดังหน่อย
ขอฟังเสียงนะครับพี่ฟองครับเร็วๆครับ
ขาตั้ง
พี่โฟกตำรวจมา <laughs> โอเคครับผมเสียงก็ได้ฟังกันแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่บ๊อบมากนะครับวันนี้ที่
ครับผม2 รอบแล้ว
เสียเวลาให้ผมมารีวิวไม่เป็นไรเดี๋ยวอันแรกผมตัดออกไง
เดี๋ยวเชื่อไหมตอนเนี้ยเวลา สองทุ่มครึ่ง พอเรารีวิวปุ๊บทุกอย่างมันดูเหมือน MotoGP เลย มัน
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงกักตัวแล้วต้องรีบกลับบ้าน
เป็นช่วงเคอร์ฟิวก็คือเข้าบ้านก่อน4
จะเคอร์ฟิวแล้ว
ทุ่มคุณจะทำอะไรก็ตามขอก่อน4
ใช่
ทุ่มเข้าบ้านนะครับ
เฮ้ยแต่บ้านผมอยู่พระราม 4เอง
มาจากบางแคแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวคอยดูขากลับจะมีเสียงฟิว โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับ
กด Subscribe ติดตามช่อง Jamesza 007 กันไปด้วยนะครับผมก็
ให้ดูเป็นวิทยาทานว่าของแต่งแบบนี้ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ
ใช่ ครับผมก็จะทำคลิปก็จะพยายามพูดคำหยาบให้น้อยลงนะครับ
เด็กๆดูเยอะ
ใช่เมื่อกี้พี่โฟกมาเปิดคอมเมนต์ให้ผมดูอยู่ก็โอเคเดี๋ยวจะไม่มีคำหยาบสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม พี่อ่ำอ่ะ
เฮ้ยมึงปิดได้สักทียัง รอนานแล้ว
พี่ อะไร โอเคครับผมเจอคลิปหน้าไปแล้ว